สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หรือเครื่องยนต์เบนซิน ตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้เครื่องยนต์มีกำลังงานได้เต็มที่คือ อากาศ ที่ป้อนเข้าห้องเผาไหม้ แล้วอัดในอัตราส่วนที่ถูกต้องก่อนที่จะมีการจุดระเบิด เครื่องยนต์จึงต้องมีลิ้นปิดเปิด ให้อากาศเข้าอย่างเหมาะสม มีกลไกกำหนด แรกเริ่มเดิมที เครื่องยนต์ก็จะมีสองวาล์วต่อสูบ มีเพลาราวลิ้นควบคุมเพียงหนึ่ง ถ้าต้องการให้มีกำลังมากขึ้นก็จะเพิ่มขนาดความโตของลูกสูบ เพิ่มจำนวนลูกสูบ มีการใช้เครื่องอัดอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบชาร์เจอร์ หรือคอมเพรสเซอร์ เพื่อให้อากาศป้อนเข้าห้องเผาไหม้ได้มากขึ้น แต่การใช้เครื่องอัดอากาศก็ได้ผลในระดับหนึ่ง คือได้ผลดีในรอบสูงๆ แต่รอบต่ำเครื่องอัดอากาศจะมีผลน้อยมาก การเพิ่มวาล์วในแต่ละสูบ จากสองวาล์วเป็นสามวาล์ว เป็นสี่ หรือห้าวาล์วเช่นกัน ที่ได้ผลในระดับหนึ่งจนโลกของระบบอิเล็กทรอนิกส์พัฒนามากขึ้น มีการใช้ระบบหัวฉีด มีอุปกรณ์วัดปริมาณอากาศ ตามด้วยอุปกรณ์ควบคุมรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ ที่รู้จักกันทั่วไปว่า ปีกผีเสื้อ แต่การควบคุมอากาศ หรือส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศ ก็ยังมีขีดจำกัด เพราะระยะทางหรือระยะเวลาของการปิดเปิดลิ้น ถูกกำหนดไว้อย่างตายตัว โดยรูปแบบของลูกเบี้ยวที่เพลาราวลิ้น หรือกล่าวง่ายๆว่า รอบจะช้าหรือเร็วอากาศที่ถูกป้อนเข้าไปก็ได้เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศ ในเครื่องยนต์สันดาปภายใน จะมีค่าตายตัวเช่น ในเครื่องยนต์เบนซิน อัตราส่วนผสมที่เหมาะสมก็คือ สิบสี่ต่อหนึ่ง และในเครื่องยนต์ดีเซล ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบต่อหนึ่ง โดยประมาณ ก็หมายความว่าถ้าป้อนอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ ไม่ว่าจะมีเครื่องช่วยหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นรอบสูง หรือรอบต่ำ ส่วนผสมตายตัวระยะการเปิดปิดลิ้นเพื่อให้ส่วนผสมไปจุดระเบิดตายตัว สิ่งที่ได้ก็คือ ถ้าเครื่องยนต์มีแรงดี แต่การสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะสูง หรือลดอัตราการสิ้นเปลืองได้ แรงก็จะตก Honda จึงได้พัฒนาระบบวาล์วปิดเปิด ให้แปรผันได้ตามความเร็วที่เครื่องยนต์ต้องการ โดยใช้กลไกของกระเดื่องกดวาล์วและลูกเบี้ยวเป็นตัวบังคับ การใช้ระบบแปรผันของวาล์วก็เพื่อให้ลิ้นไอดีเปิดได้นานขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ต้องการปริมาณอากาศมากขึ้นในรอบสูง หรือปิดเร็วขึ้น ในเครื่องรอบต่ำ โดยคงอัตราส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศไว้ที่ สิบสี่ต่อหนึ่ง โดยประมาณ นับว่าระบบวาล์วแปรผันของ Honda ที่เรียกว่า วี เทค จากการประสบความสำเร็จของระบบแปรผันของวาล์ว ไอ ดี ก็พัฒนาต่อมาทั้งวาล์ว ไอ ดี และไอเสียที่เรียกว่า ไอ วี เทค ความสำเร็จของ Honda ทำให้ค่ายอื่นๆ พัฒนาระบบวาล์วแปรผัน โดยพัฒนาระบบหน่วงเพลาราวลิ้น ทั้งเพลาให้ควบคุมการปิดเปิดของลิ้นได้ตามต้องการ โดยแต่ละค่ายก็มีชื่อเรียกกันหลากหลาย ที่โดดเด่นและคนใช้รถจำกันได้ก็คือ วี วี ที ไอ ของ Toyota ระบบนี้เป็นระบบที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่ากับ วี เทค ที่เพิ่มชิ้นส่วนการบังคับมากมายหลายชิ้น วี วี ที ไอ เพิ่มชิ้นส่วนเข้าไปหนึ่งชุดที่เพลาราวลิ้น โดยใช้แรงดันน้ำมันเครื่องเป็นตัวสั่งงาน สรุปกันได้ว่าระบบวาล์วแปรผันที่ใช้กับเครื่องยนต์ในปัจจุบันมีด้วยกันอยู่สองแบบคือ แบบที่เล่นกับกระเดื่องกดวาล์วหรือ วี เทค ของ Honda หรือ MIVEC ของ Mitsubishi และแบบที่เล่นกับเพลาราวลิ้นที่ Toyota เรียกว่า วี วี ที ไอ ถ้าวัดเอาประสิทธิภาพตรงบรรทัดสุดท้าย แล้วกล่าวกันว่า วี เทค ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า วี วี ที ไอ นิดหน่อย แต่ วี เทค มีชิ้นส่วนที่ละเอียดซับซ้อนยุ่งยากในการผลิต และการดูแลบำรุงรักษามากกว่าระบบที่เล่นกับเพลาราวลิ้นโดยตรง หรือแบบ วี วี ที ไอ ของ Toyota ซึ่งทำให้มันแพร่หลายมากกว่า ในชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อ การที่เครื่องยนต์ใช้ระบบวาล์วแปรผัน ไม่ว่าจะเป็นแบบใด ก็เพื่อช่วยให้เครื่องยนต์เผาไหม้เชื้อเพลิงได้หมดจดมากขึ้นในทุกความเร็วรอบ ส่งผลให้ได้กำลังมากขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีกว่า และลดมลพิษจากไอเสียได้ดีกว่า เรื่องของวาล์วแปรผัน นั้นยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องยนต์ในปัจจุบัน หลายค่ายผลิตอาจจะมีระบบเพิ่มเติมเข้ามาช่วย เช่น ท่อไอดีแปรผัน การนำไอเสียกลับมาเข้าห้องเผาไหม้ใหม่ แต่ยังไม่แพร่หลายมากนัก จึงยังขอไม่กล่าวถึงในวันนี้ครับถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ